สองคนนี้จะดึงเชือกลงหรือเปล่าเนี่ยน้ำหนักน้อย <laughs> อันนี้เธอคู่กับคนนู้นคนนู้นคู่กับคนนี้ หนูก็มาคู่กับคนนี้ มาตัวใหญ่กับตัวเล็กมา น้องลง
ไปเลยค่ะ
ได้ใหญ่คนเล็กคนนึง คนตัวใหญ่จับข้างบนคนตัวเล็กจับข้างล่าง หนูจับข้างบน นั่นแหละเอามือลงมาอีกไอ้ตัวชมพูเอามือลงอีกลูกเอามือลงอีกหน่อย
เหลือเวลาอีก5 นาที เหลือเวลาอีก5 นาทีเตรียมเปลี่ยนกิจกรรม เตรียมเปลี่ยนกิจกรรม เอาประกาศ พี่เลี้ยงครูฝึกนะครับ
หมดอย่างนี้เลย
ให้ไปเตรียม น้ำดื่มน้ำเย็นของว่าง นะครับ ไปเตรียมน้ำดื่มน้ำเย็นของว่าง
ตัวเล็กจับข้างล่างจับตรงนี้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันจะมาขึ้นมาเอง
มาไว้บริเวณ
เดินขึ้นไปเดินเดินไปเดินไปยังไม่ต้องนั่งยังไม่ต้องนั่งเดินไปก่อนเดินขึ้นเดินขึ้น
หลังที่พักสี หน้ากระดานสี่แถวประจำจุด หน้ากระดานสี่แถวประจำจุดท่านนั่งตรงไหนเตรียมไว้หลังสีนะครับ ไม่เสร็จ
หนักคนเดียวคนเดียวน้ำหนักเยอะ
ไม่ได้กิน
ปวดทั้งทีพอดีเลยได้จังหวะ พอลงไปทีเลย
ไม่เสร็จไม่ได้กิน เราจะกินพร้อมกัน แล้วเราจะกินพร้อมกัน
พิเศษ คนนี้กำลังปวดฉี่เขาบอก
เราจะดูที่ว่าบ่ายวันนี้
ปวดฉี่